ห้องสมุดโรงเรียนพรเจริญวิทยา เริ่มก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2519 โดยมีนายอุทัยเลิศล้ำเป็นครูใหญ่ณขณะนั้น ปัจจุบันห้องสมุดโรงเรียนพรเจริญวิทยา ภายใต้การบริหารงานโดยผู้อำนวยการ ดร.ประยูร ยวนยี รองผู้อำนวยการ นายเกริกชัยศรีปัญญา ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ นางวรางคณาโทสาลี เจ้าหน้าที่ดำเนินงานห้องสมุด ประกอบด้วย นางวัฒนา วิชัย ตำแหน่งบรรณารักษ์ นางไพบูลย์ ทุมโยมา ตำแหน่งเจ้าหน้าที่งานห้องสมุด นายจักรพงษ์แก้วตรี ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ระบบคอมพิวเตอร์ งบประมาณสนับสนุนการดำเนินงาน ได้รับจากสำนักงานเทศบาลตำบลพรเจริญ ปีพุทธศักราช 2552 มูลค่า 500,000 บาท และงบประมาณสนับสนุนจากโรงเรียนในแต่ละปีการศึกษา ส่งผลให้ห้องสมุดได้รับการพัฒนาและปรับปรุงแก้ไข ให้มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีหนังสือ สื่อการเรียนรู้ต่างๆ รวมทั้งสื่อเทคโนโลยี ที่ส่งเสริมการค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ตสำหรับครู นักเรียน และชุมชนที่สนใจเข้าใช้บริการ ห้องสมุดโรงเรียนพรเจริญวิทยา มีการจัดกิจกรรมตามโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน และพัฒนาห้องสมุด ตามแผนงานส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน และพัฒนาห้องสมุด 1 ป 4 ส ดังนี้ 1 ป ปลูกจิตสำนึกให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน แบบระเบิดจากข้างใน ตามแนวทางพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 1 ส เสริมสร้างภาคีเครือข่าย ให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วม ในการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านของนักเรียน และพัฒนาห้องสมุดอย่างยั่งยืน 2 ส สร้างบรรยากาศ สิ่งแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ โดยเฉพาะห้องสมุดให้เอื้อต่อการอ่านของนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และชุมชน ให้มีการบูรณาการการอ่านกับการสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ 3 ส ส่งเสริม ยกย่องเชิดชูเกียรติ นักเรียน ครู ผู้บริหาร โรงเรียน ที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ รวมทั้งชุมชน และภาคีเครือข่ายที่มีส่วนร่วมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน และการดำเนินงานห้องสมุด 4 ส สนับสนุน ส่งเสริมให้มีการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมการส่งเสริมการอ่าน และการดำเนินงานห้องสมุด โดยกิจกรรมตามโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านดังนี้ กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ กิจกรรมเรื่องเล่าเช้านี้ กิจกรรมค้นหาสุดยอดนักอ่าน กิจกรรมนักอ่านแฟนพันธุ์แท้ กิจกรรมนิทานเที่ยงวันสร้างสรรค์สังคม กิจกรรมอ่านเรื่องราวให้ผู้เฒ่าฟัง กิจกรรมตลาดนัดวิชาการ เปิดบ้าน PCW กิจกรรมสัปดาห์วิชาการ โดยบูรณาการกับกลุ่มสาระต่างๆ เช่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ กลุ่มสาระการเรียนรู้กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และการส่งเสริมการอ่านโดยผ่านระบบ QR Code เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน จากการดำเนินงานในปีการศึกษา 2557 ถึง 2558 ห้องสมุดโรงเรียนพรเจริญวิทยา ได้รับรางวัลต่างๆ ดังต่อไปนี้ รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการประกวดยุวบรรณารักษ์ส่งเสริมการอ่าน ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 และระดับชั้นม.4 ถึงม.6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 64 ปีการศึกษา 2557 ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 21 รางวัลเหรียญเงิน ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 และรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการประกวดหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้นม.4 ถึงม.6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 64 ปีการศึกษา 2557 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 21 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการประกวดยุวบรรณารักษ์ส่งเสริมการอ่าน ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 64 ปีการศึกษา 2557 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลชนะเลิศ ตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ครั้งที่ 21 ประจำปีพุทธศักราช 2558 ระดับจังหวัด โครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ร่วมกับสโมสรไลออนสากล ภาครวม 310 ประเทศไทย และเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันระดับภาคที่จังหวัดสกลนคร ในวันที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2558 ทั้งนี้ ห้องสมุดโรงเรียนพรเจริญวิทยา มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาและดำเนินงาน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ให้บริการกับคณะครู นักเรียน และชุมชน ตามพันธกิจที่ว่า มุ่งจัดหา มีระบบการจัดเก็บ และการให้บริการ เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอน การศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ และมุ่งพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาสู่มาตรฐานสากล